สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นหอคอยด่านพิเศษกันนะครับกับหอคอย ภูเขาน้ำแข็งแห่งการฝึกปรือนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเพียงแค่ด่านพิเศษ Extra 1-5 นะครับสำหรับคนที่จะดู ชั้นอื่นๆไปดูได้ใน playlist ผ่านภูเขาน้ำแข็งแห่งการฝึกปรือนะครับมันชื่อหอคอยเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้ว่าผมเขียนว่าอะไรนะครับลองไปดูกันนะครับน่าจะเป็นแบบเคลียร์หอคอยอะไรพวกนี้นะครับกดที่แสดงเพิ่มเติมใต้คลิปแล้วก็ไปเลือกหาดูได้เลยนะครับมีแปะไว้อยู่ในใต้คลิปนะครับกดแสดงเพิ่มเติมเนาะมันจะมีไกด์อื่นๆอยู่นะครับคนที่จะดูแบบเต็มก็ไปดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยที่คลิปนี้ผมจะมาลงแค่ Extra 1-5 เพราะว่า ตามที่บอกมันมีคลิปอยู่แล้วนะครับในการเล่นนะครับไอ้พวกนั้นนะมันไม่เปลี่ยนด่านนะครับแต่ Extra เนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกๆเดือนนะครับมันจะเปลี่ยนทุกๆเดือนเพราะฉะนั้น เดือนนี้มันก็เปลี่ยนเราก็จะมาเล่นแค่แพดด่าน Extra ให้ดูกันเฉยๆนะครับโอเคพร้อมกันแล้วเนาะเราไปดูกันเลยตั้งแต่ชั้นที่1นะครับ สำหรับชั้นที่1นะครับเขาบอกว่าคุณสมบัติผู้สังหาร5เท่าก็คือสังหารยมทูตนั่นแหละนะครับผู้สังหาร5เท่านะครับก็เอาตัวละครที่มัน killer ยมทูตแล้วก็ความเสียหายของสังกัดอลันคาเพิ่มขึ้น2เท่านะครับความเสียหายสังกัดเอสปาดาจะดึงมาได้แค่1/5เพราะฉะนั้นไม่ใช้เอสปาดาเนาะใช้อลันคาที่สังหารยมทูต เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง อลันคา มันติดเอสปาดาหมดเลยอ่ะมีเนลเลียนไม่ติดนะครับมีเนลเลียนไม่ติดแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันจะดูช้าไปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้เอสปาดานะเพราะว่ามัน damage ได้แค่1/5เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ สังหารยมทูตก็พอละไม่จำเป็นต้องเอาเอสปาดาเพราะว่ามันมีตัวเก่งๆเยอะนะครับสังหารยมทูตอย่างเช่นโทกินาดะเป็นต้นนะครับ ผมก็จะใช้โทกินาดะแล้วกัน นะครับไม่ได้ในเรื่องของเผ่าแต่เอาแค่สังหารก็พอ ไม่ต้องกลัวนะครับดันนี้มันไม่ใช่สิชั้นพิเศษเนี่ยมันไม่จำกัดเวลานะครับพอมันไม่จำกัดเวลาอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ใช้เป็นมาสกิแทนดีไหม ผมขอเช็คอะไรนิดนึง เคียวราคุ มาสกิแล้วดีละ ได้โบนัสเยอะกว่า มา ก็จริงๆใช้เนลเลียนก็ได้นะถ้าคุณปั้นมาดีนะครับแต่ผมไม่ได้ปั้นมาเลยผมก็เลยขี้เกียจปั้นนะครับใช้โทคินาดะแทน มา อันนี้คือผมมีน้ำหอมกับ คัมภีร์ด้วยนะครับ ก็จะเล่นได้อยู่ เน้นแรงไว้ก่อนนะครับโบนัสไม่มีก็เน้นแรงไป อย่างน้อยได้เรื่องของสังหาร แล้วก็ผ่านง่ายด้วยโทกินาดะ <laughs> โดน ปลาหมอกพิษหมอกควันใส่นะครับหมอกอ่อนแรง อ่ะ ชิวๆหน่อยไม่ได้เลยชิวๆก็โดนตีเลย บัฟหน่อย โอเคเจอบอสละเห็นไหมไม่ได้ยากนะครับเจออาบาราอิเลนจินะครับ ก็ มีข้อควรระวังหน่อยก็คือถ้าไม่ตายเจ้าโทกินาดะเนี่ย ปล่อยประมาณนี้นะ
仕返しすりて手
เพราะว่า
まとい。
สถานะอ่อนแรงของโทกินาดะเนี่ย
万象一
อีกฝ่ายมันหายเร็วมากเลย
削
นะครับเพราะฉะนั้นก็เล็งดีๆในการใช้
ら経典。
โอเค ติดอ๋ออีกฝ่ายมีแผลชะกันด้วยเหรอเพิ่งรู้เหมือนกันเห็นไหมประเดี๋ยวอีกฝ่ายหายอ่อนแรงละ เรียบร้อยสำหรับโทกินาดะนะครับก็ ผ่านได้สบายอยู่นะเอาจริงๆสบายเลย
というやつ。
ของผมก็ไม่ได้ฟูลนะครับจะเห็นได้ว่าของบางชิ้นเนี่ย ยังเป็นออฟคิลิคอนอยู่เลย นะครับ ของผมไม่ได้ฟูลเลยนะแล้วก็โทกินาดะผมเนี่ย ใช้2คัมภีร์เท่านั้นเองนะครับก็คือ ATK กับคิลิคอนแต่จริงๆ คุณมีแค่ ATK อย่างเดียวคิลิคอนไม่มีก็ไม่มีปัญหานะครับผมว่าผ่านเหมือนกันนะครับไม่ได้ยากอะไร มาต่อไปชั้น Extra 2นะครับ สำหรับ Extra 2เขาบอกว่าการโจมตีระยะประชิดไร้ผลนะครับก็คือการโจมตีสีแดงนั่นแหละความเสียหายของตัวละครสีแดงแรงขึ้น2เท่าแล้วก็ ความเสียหายสังกัดยมทูตนะครับก็ยมทูตสังหารอารันคา สีแดง ก็ต้องใช้ตัวละครตีระยะไกลนะครับแต่ใครที่มีอิจิโกะ5ปีผมแนะนำอิจิโกะ5ปีน่าจะง่ายสุดนะครับส่วนตัวละครตีระยะไกลตัวอื่นล่ะนานาโอะถ้าเกิดคุณปั้นมาดีผมว่าก็ผ่านนะครับถ้าคุณปั้นมาดีคัมภีร์ SP เนี่ยก็น่าจะผ่านละแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบง่ายเลยอิจิโกะ น่าจะตอบโจทย์สุดเลยนะครับง่ายสุดเลย ก็ผมใช้อิจิโกะแล้วกันนะครับน่าจะเป็นของที่มีกันแทบทุกคนนะครับสำหรับอิจิโกะตัวนี้ <laughs> ใครไม่มีก็ลองเปลี่ยนใช้ดูนะนานาโอะก็น่าจะไหวเหมือนกันนะครับผมว่าไหวแหละนะครับถ้าเกิดคุณปั้นมาคุณต้องปั้นด้วยนะเช่นคุณต้องมีสัก คัมภีร์ SP แล้วก็น้ำหอมสักเล็กน้อยนะครับในการผ่าน ไม่ต้องใส่ตายเกิดเนาะสำหรับอิจิโกะเพราะว่าเขามีในเรื่องของการตายอยู่แล้ว ในเรื่องของสถานะผิดปกติอย่างอ่อนแรง โอเคปะ ชาร์จก่อน อ๋อ อิจิโกะมันตีระยะประชิดก็จริงนะครับแต่ว่าเขามีเรื่องของ ability ไม่สนใจกติกานะครับก็ ไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับก็ลงได้เหมือนกัน แล้วก็ easy มากด้วย <laughs> ประมาณนี้ ปุ่ม อ้าวไม่หมดเหรอ อ๋อมันมีแค่ wave เดียว มีแค่ชุดเดียวสิไม่ใช่ wave เดียวโอเคเจอเนลเลียนแล้วนะครับชั้นนี้ง่ายมากเลยถ้าเกิดมีอิจิโกะ5ปี
俺にできるのは
อ่ะทำไมตาย
全ての力をこの斬撃に込めることだけだ。
ดูดิปีกมันเหมือนแมลงสาบมากเลย <laughs> โอเคเจอไม้ใต้สวนมาแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราทำให้ฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับ โอ้ย เรียบร้อยนะครับก็ง่ายดีนะถ้าเกิดมีอิจิโกะยังไงก็ง่ายนะครับ แทบไม่จำเป็นต้องมีน้ำหอมเลยด้วยซ้ำอิจิโกะนะง่ายเลย โอเคต่อไปเราไป ชั้นที่3สำหรับดัด Extra นะครับ ชั้นนี้เขาบอกว่า เฉพาะสังกัดยมทูตเท่านั้นนะครับเขาให้คุณเล่นได้แค่สังกัดยมทูตแล้วก็คุณสมบัติผู้สังหาร5เท่าคุณก็ไปดูเลย ยมทูตที่สังหาร หัวหน้าหน่วยหรือยมทูต ก็ นิมยะได้นะนิมยะได้นะครับ เป็นสีเขียวด้วยนะครับชนะด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแรงเลย ปูเขียวก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดคุณปั้นมานะครับปูเขียวคุณต้องปั้นมานะเพราะว่าเขาสังหารหัวหน้าหน่วย สังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยมันจะแรงกว่าสังหารยมทูตนะครับเพราะว่าเขาสังหารบอสจะได้โบนัสเยอะกว่า นะครับแต่ตัวที่ผมแนะนำสุดเลยนะเจ้านี่เลย <laughs> แรงมากนะครับถ้าไม่มีก็ตัวอื่นเลยนะครับตัวพวกนี้ก็ได้อยู่นะครับเบลคุยะก็ได้นะครับ สังหารยมทูตเหมือนกันนะครับแต่แนะนำให้สังหารหัวหน้าหน่วยจะดีกว่ามันจะได้แรงกว่านะครับ นิมยะก็ตอบโจทย์นะนิมยะก็ตอบโจทย์นะครับก็ แต่ถ้าเกิดใช้เบคุยะเนี่ยมันจะได้เรื่องของการตายได้ดีนะครับเพราะว่าท่า2ของเขาถ้าเกิดใช้ดีๆเราสามารถหลบหลีกทำให้ตายได้ นะครับ ไอ้นี่ก็เก่งแต่ ผมจะใช้เจ้านี่แล้วกันนะครับผมปั้นมาดีด้วย ของผมค่อนข้างฟูแล้วก็ปั้นมาดีเพราะฉะนั้นก็ง่ายเลยผมจะใส่ของแบบ PVP เลยนะครับ ได้ทั้งถึกได้ทั้งแรง โอเคแล้วก็ โจมตีปกติแล้วกัน ซันเกสึ อินจออาบาไลโอเคปะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ง่ายหรือเปล่า <laughs>
楽しませてもらうぜ。
รู้สึกเบลคุยะมันไม่มีสนามปกติเนาะลองออโต้แล้วกัน โอเคนะครับผมว่า เคปจิถ้าปั้นมาดีๆแบบผมเนี่ยผมปั้นโฟมันก็เลยง่ายๆอยู่นะครับมันไม่ยาก ดูดิอีฝ่ายอัดผมไม่เท่าไหร่ โอเคเราเล่นเองดีกว่าเพื่อที่จะ ไม่เสียเวลาเนาะ มา ผมแนะนำเคปจิตัวนี้นะครับแนะนำเลย easy ยิ่งปั้นมาดีๆเนี่ยใครที่ใช้ใน PVP เนี่ยปั้นมาดีๆก็ง่ายเลย มาดูทำไมตายกันหน่อย
刀2本ってのも悪くねえな。
ตายไหมไม่ตาย
戦型
โอ้
千本桜
ผมชอบนะร่างเนี่ยโคตรเท่แต่แม่งไม่ค่อยเก่ง
一家先人か。
เท่านั้นแหละ จริงๆเราเล่นเองแล้วก็เหมือนปล่อยออโต้เพราะเรากดตีค้างนะครับ <laughs> ผมกดสี่เหลี่ยมค้างเลยเล่นในจอยเนี่ย <laughs> easy นะครับ ก็ใครไม่มีก็ใช้ปู่เขียวก็ได้นะปู่เขียวผมว่าผ่านอยู่ไปใส่คัมภีร์ ATK เข้ามานะครับ ต่อไปชั้นที่4นะครับความเสียหาย เพิ่มขึ้น3เท่าสำหรับ ผู้สังหารไร้สังกัดแล้วก็ความเสียหายสังกัดมนุษย์เพิ่มขึ้น2เท่า มนุษย์สังหารไร้สังกัด โอ้โหผมแนะนำมาสกิแล้วกันนะครับง่ายสุดละ ตัวอื่นถามว่าได้ไหมก็ไม่มั่นใจนะครับผมไม่เคยเล่น ก็ต้องปั้นมาผมว่าถ้าเกิดปั้นมาก็พอผ่านได้อยู่อย่างเช่นเจ้าสกิชิมะหรือ อาอุระนะครับไม่รู้ว่าจะมีกันหรือเปล่าอาอุระเนี่ยแต่สึกิชิมะนี้ผมว่าน่าจะมีกันนะครับส่วนลินุกะร่างนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่านะครับแต่ใครมีมาสกิก็ ใช้ท่านแม่มาสกิไปนะครับท่านแม่ตอนสาวๆเนาะ ก็ใช้แม่ไปนะครับถ้าเกิดมีแม่เนาะแม่ตอนสาวๆตอนอ้อๆเนี่ย ก็ของผมไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ ก็ใส่เป็น นี่แล้วกัน โอเค ถ้ามีมาสกิผมว่าน่าจะชิลนะครับชิลไม่ชิลเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ตายเกิดต้องใส่ไหมใส่ไปกันแล้วกัน ไม่ใส่ดีกว่าตายเกิดดูไร้สาระไป ไป มาสกิมันมีบาเรียนะครับผมก็เลยไม่กลัวเรื่องตายเกิดนะครับ มา แม่ของเรานี้ติดสถานะติดเผ่ามนุษย์ด้วยนะครับมันก็เลยจะ easy easy หน่อย ยิง โอเคเจอบอสนะครับซึกิชิมะชุคุโร่นะครับ ซูคุโร่สิ แดดนะครับเข้าที่หนึ่งไม่ถึงก็ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ต้องรอบาเรียก็ได้เพราะว่าเขามี super armor เจอถ้าไม่ตายก็ dash ไปนะครับเข้าไม่ถึงตายหรอกถ้าเลือดคุณไม่แดงนะครับ โอเค easy นะครับมีแม่อยู่ยังไงก็ easy เนาะ แม่อิจิโกะนะครับก็เปรียบเสมือนแม่ของลูกเรา ถ้าเกิดคุณไม่มี เจ้าตัวละครเผ่ามนุษย์ที่สังหารและสังกัดจะทำไงเราก็ลองมาดูแค่ตัวละครสังหารและสังกัดดู นี่น่าจะพอได้อยู่นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บตกท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บตกท้ายคลิป เก็บตกเลยก็ได้นะเอาจริงๆมาดูซ้ำนะครับชั้นที่4ใครที่จะไปดูชั้นที่5ก็กอเลยก็ได้นะครับ เผื่อคนไม่มี เดี๋ยวลองดูว่านีนี่จะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าชั้นนี้เผื่อคนมีปัญหากันสำหรับคนที่ไม่มีเจ้า มาสกิเนาะเผื่อคนไม่มีมาสกิ จริงๆผมแอบรำคาญเพลงนี้หลายรอบนะไอ้ดนตรีเนี่ย <laughs> อุ้ย เอ้าเรายังเป็นไอ้นี่อยู่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ปุ๊บ ตายเกิดต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่หรอก แล้วก็ฮิสึกายะอยู่ไหนโอเค ลองดูนะครับอันนี้เทสดูเฉยๆเราไม่มีความเสียหายของสังกัดมนุษย์ได้แค่ความแรงเฉยๆผมลองนีนี่ดูแล้วกัน ได้ นีนี่ผ่านนะครับนีนี่ผ่าน ผมว่าได้เลย โอเคผมว่านีนี่เป็นทางเลือกที่ไม่แย่นะครับ เนี่ย เป็นทางเลือกที่ไม่แย่นะครับ เวฟหนึ่งเนี่ย เคลียร์ได้ไม่กี่นาทีเองนะครับเอ้ยไม่ถึง1นาทีนะครับยังไงก็ทัน ไม่แย่ไม่แย่ใช้นีนี่ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี มาสกินะสำหรับคนที่ไม่มีมาสกิใช้นีนี่แทนลองดูนะครับ ต่อไป Extra ที่5นะครับถ้าโจมตีสีแดงไร้ผลก็คือโจมตีระยะประชิดไร้ผลเหมือนเดิมความเสียหายของยมทูตแรงขึ้น2เท่าแล้วก็ไม่แนะนำไม่ใช้หัวหน้าหน่วยนะครับเพราะหัวหน้าหน่วยเนี่ยจะดึงพลังมาได้แค่1/5นะครับก็ อารันคา สังกัดยมทูต สีส้มก็ดีนะครับถ้าจะใช้สีส้มนะ อุราฮาระตอบโจทย์สุดเลยนะครับอิจิโกะเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำอุราฮาระน่าจะตอบโจทย์สุดเลย เพราะว่าได้เรื่องของชนะสีด้วยนะครับ แนะนำอุราฮาระนะครับไม่มีก็อิจิโกะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอิจิโกะน่าจะมีแหละนะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับที่ตีระยะไกลอย่างซันเกสึตัวนี้ตีระยะ ไกลหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่น่าจะไกลนะครับใช้ซันเกสึตัวนี้ก็ได้ นะครับแต่แนะนำให้ปั้นมาหน่อยนะถ้าเกิดจะเล่นสาย skill นะครับ ทุกสายอะผมแนะนำนะครับให้ใส่คัมภีร์ ATK ไม่ก็คัมภีร์ SP นะครับเขาเป็นสายโจมตีปกติก็ ATK ไปคัมภีร์ R เป็นสาย skill ก็ใช้คัมภีร์ ATK สาย skill ใช้คัมภีร์ SP สินะครับ ลองดูนะครับปั้นไว้สักเล็กน้อย ปึ๊บ เน้น full ATK ไปเลย ถึงของมันจะไม่ full ก็เถอะ <laughs> เอาโจมตีปกติอุราระไม่ต้องกลัวในเรื่องของการตายเหมือนกันเพราะว่าเขามี barrier นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องใส่มาสกิไอทัสกิไร้สาระเกิน ใส่เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เผื่อโดนความเสียหายมาเรามีกันไม่ต้องกลัว ลืมบอกไปอุราระผม5/5นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ easy
遅くなりました。
โอ้ย เห็นไหมโดนตีเข้าไม่เท่าไหร่เองเพราะว่าเราใส่ลิงก์ถึกไปด้วย มันเป็นถึกบวก พลังโจมตีนะครับ โดนหน่อยนึง ผมว่าชั้นนี้ไม่น่ามีปัญหาน่าจะมีปัญหาก็คือไอชั้นเมื่อกี้มากกว่า ชั้นนี้นี่ตัวใช้เยอะนะครับ easy เลยเจอยามี่ทำไงก็ barrier ไป แล้วก็ เดี๋ยวเสียงเขาทำไมแปลกๆจังวะ ผมชอบเสียงยามี่ว่ะ <laughs> มันดูโอล่าโอล่าดี <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชั้นนี้ง่ายดี ก็ไม่น่ามีปัญหากันสำหรับชั้นนี้นะครับปัญหาตามที่ผมบอกน่าจะเป็นชั้น นี้มากกว่า ชั้นนี้น่าจะมีปัญหากันมากกว่า เนี่ยชั้นนี้น่าจะมีปัญหามากกว่าเพราะว่าไม่น่าบางคนไม่มีมนุษย์สังหารรายสังกัดก็ลองใช้ดูนะครับใช้พวกตัวอื่นๆก็ได้เนี่ย นะครับคุณปั้นตัวไหนมาก็ลองใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดอิจิโกะมูเงิน 5/5 ก็ไหวนะครับใช้ความแรงเข้าสู้นะเอาความแรงเข้าสู้นะครับ ชั้นอื่นมีอะไรอีกไหมที่ติดปัญหาเดี๋ยวดูก่อน ชั้น3ล่ะ ชั้น3ไม่น่ามีปัญหานะครับตามที่บอกมีตัวใช้ทดแทนเยอะอยู่ ปูเขียวก็ได้ ชั้น2อารันคายมทูตอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว ชั้น1ล่ะ อุ้ยกดผิด อยู่ใกล้กันอีก ชั้น1ก็ อารันคาสังหารยมทูต เนี่ยตัวโอ้โห อ๋อลืมไปผมใช้นี่นี่หว่า ผมใช้เน้นแรงนะครับก็ เนียวเลียนก็ตอบโจทย์นะถ้าเกิดคุณปั้นมาดี เดี๋ยวผมลองเนียวเลียนดูหน่อยนึงแล้วกันแบบไม่ฟูนะครับเผื่อคนมี ไอ้นี่แถมแล้วนะไอ้นี่แถมใครที่ดูเป็นไกด์แล้วมีตัวละครครบก็จบไปแล้วนะครับไอ้นี้คือแถมเผื่อสำหรับคนที่ไม่มีตัวละคร ไม่มีตัวละครแต่มีตัวละคร limited อย่างเนียวเลียนนะครับ <laughs> ทัวชาทำไมมีเยอะแยะจังวะ โอ้โหไล่เยอะเลย ลืมกดเกิดใหม่ เอาแรงดีกว่าโอเคปะลองดูนะครับเนลเลียนมีแผลชะกันใช่ไหมไม่มีเวรกรรม <laughs> เอ้ยกดเมื่อกี้ก็ถูกแล้ว แป๊บหนึ่งลวนขออภัย นี่แล้วกัน ปะ ลองดูอันนี้ลองดูนะครับลองเทสดูแบบไม่มีอะไรเลย
邪魔はさせない。甘い。
โอ้ท่าหนึ่งหวยแตกไปหน่อย
とどめ。
คุณควรมีคัมภีร์และน้ำหอม ไม่นั้นไม่ไหวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับไกด์ คลิปนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอารันคามันไม่ไหวจริงๆก็เอาแค่เผ่า สังหารยมทูตก็พอนะครับตัวอื่นก็มีเนี่ยอ่ะไอเนี้ยผ่านนะครับไอนี้ผ่านให้ดูอีกรอบแล้วกัน ครั้งแรกว่าจะปิดคลิปละ ไอเนี้ยผ่านแน่นอนนะครับอุลาละ แต่ก็เหมือนเดิมแนะนำนะต้องมีน้ำหอมกับคัมภีร์หน่อยนะครับควรปั้นมาหน่อย ผมว่าคนที่ผ่านคนที่ปลดดาบเอ็กซ์ต้าได้เนี่ย ก็คงจะมีกันหมดแหละสำหรับในเรื่องของ อัพตัวละครเนาะ ใส่น้ำหอมใส่คัมภีร์ให้เขาหน่อย ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหากันเนาะสำหรับคนที่มาถึงด่านเอ็กซ์ต้าได้เนี่ย เดี๋ยวมาดูแถมอุลาละนิดนึง ก็ลำบากลำบนอยู่นะเอาจริงๆแต่น่าจะผ่านแหละ ใช้คำว่าน่าจะไม่ได้เดี๋ยวต้องเล่นให้ดูเนาะ <laughs> อุลาละมันแรงนะครับมันแรงสุดละในบรรดาสาย skill สีแดงณตอนนี้ เนี่ย easy เลยอุลาละ โทคินาดะง่ายสุดละ โอเค คืออันไหนที่เราไม่มีโบนัสเราก็เน้นแรงนะครับเน้นแรงเข้าว่า เน้นแรงเข้าสู้นะครับ ไอเซนก็ได้นะเอาจริงๆไอเซน6 ปีเนี่ยใครมีก็เอามาใช้นะผ่านเหมือนกันนะครับ ไอเซนมาสังหารยมทูตเนาะถ้าเกิดมันสังหารยมทูตเนี่ยยังไงมันก็ผ่าน ผมว่าน่าจะมีกันแหละไอเซน ยิ่ง ID ใหม่ๆน่าจะมีกันหมดนะครับเพราะว่าน่าจะรีหากันเต็ม อันนี้สำหรับคนไม่มีไอเซนแล้วกัน ไม่มีโทคินาดะด้วย ก็ อุลาฮาระตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับเห็นไหมเจอบอสละง่ายง่ายนิดเดียว เนี่ย burn เลือดเขาเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ตายแล้ว เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเล่นกับเราเลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ทิ้งกันไว้เท่านี้แหละนะครับสำหรับ การลงหอคอยชั้น Extra นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ เราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ